กลางคืนอันเงียบสงัด แสงจันทร์สาดส่องลงมา กระทบกับพื้นดินที่เปียกชื้นหลังฝนตกใหม่ณ เมืองน่าน หมวดวิทย์ ตำรวจสืบสวนผู้มีประสบการณ์มากกว่าสิบปี ยืนสูบบุหรี่อยู่หน้าสถานีตำรวจ เขาไม่รู้เลยว่า คืนนี้ จะเป็นคืนที่เปลี่ยนชีวิตเขาไปตลอดกาล เสียงโทรศัพท์ในกระเป๋าดังขึ้น ได้รับแจ้งเหตุฆาตกรรม ที่บ้านร้างท้ายซอยสนามบินน่าน หมวดวิทย์ขับรถคู่ใจ รีบไปถึงที่เกิดเหตุ เป็นบ้านร้างดูทรุดโทรม เหมือนพร้อมจะพังลงได้ทุกเมื่อ ภายในบ้าน มีเพียงกลิ่นเหม็นเน่า ของซากศพหญิงสาวในชุดขาว นอนตาเบิกโพลง กลางห้องเปอะเปื้อนด้วยเลือด ราวกับใครบางคน พยายามจะเขียนอะไรบางอย่าง หมวดวิทย์เพ่งมองคราบเลือดบนพื้น มันคล้ายตัวอักษรที่ถูกเขียนอย่างรีบร้อน ก่อนจะจางหายไปกับฝุ่นละอองที่ปลิวมา ศพนี้ไม่มีร่องรอยการต่อสู้ เขาพึมพำในใจ แล้วพลิกศพดู พบว่าที่ข้อมือมีรอยสักรูปดอกบัว ซึ่งเป็นสัญลักษณ์ของสมาคมลับ ที่เคยมีข่าวพัวพัน กับคดีฆาตกรรมหลายคดีในอดีต หมวดวิทย์รู้สึก เหมือนมีสายตาจ้องมอง จากมุมมืดของบ้าน เขาหันไปมองช้าๆ แต่กลับพบเพียงเงาของตัวเอง ทันใดนั้น เสียงกระซิบแผ่วเบาข้างหู
ออกไปซะ ก่อนที่มันจะมา
หัวใจของหมวดวิทย์เต้นแรงขึ้น ทว่าโดยสัญชาตญาณของนักสืบ เขายังคงเดินหน้า สำรวจบ้านร้างต่อไป โดยไม่รู้เลยว่า เงามืดที่ซ่อนอยู่ในมุมหนึ่ง กำลังขยับเข้ามาใกล้ขึ้นทุกขณะ เสียงโทรศัพท์มือถือดังขึ้นอีกครั้ง ปลายสายเป็นเสียงของสารวัตรชัย เฮ้ยวิทย์ออกมาเลย บ้านหลังนั้นเป็นสถานที่ที่เธอเคยถูกพบเป็นศพเมื่อสิบปีก่อน หมวดวิทย์ขมวดคิ้ว เธอใครเหรอครับสารวัตร ก็เมียเก่าของนายไงหรือนายจำไม่ได้ เสียงในสายเต็มไปด้วยความหวาดกลัว ความทรงจำที่หายไปของหมวดวิทย์แล่นกลับมาอย่างรวดเร็ว ภาพหญิงสาวที่นอนอยู่บนพื้น ใบหน้าของเธอ มันคือใบหน้า ของผู้หญิงที่เขาเคยรักที่สุด แต่เธอตายไปแล้วเมื่อสิบปีก่อน แล้วทำไมเธอถึงอยู่ตรงนี้ หรือว่าคดีนี้ ไม่ได้เป็นเพียงคดีฆาตกรรมธรรมดา แต่เป็นบางสิ่ง ที่เกินกว่าที่เขาจะจินตนาการได้ หมวดวิทย์ หันกลับไปที่ศพอีกครั้ง แต่ร่างนั้น หายไป มีเพียงรอยเลือด เป็นทางลากออกไปยังบันได ที่ขึ้นไปชั้นสองของบ้าน เสียงฝีเท้าเบาๆดังขึ้นเหนือหัวเขา ราวกับมีใครเดินอยู่ชั้นบน หมวดวิทย์กลืนน้ำลายลงคอ ก่อนจะค่อยๆยกปืนขึ้น และเดินไปตามเสียงนั้น บานประตูห้องนอน ที่ถูกปิดไว้เพียงครึ่งหนึ่ง ค่อยๆขยับเองอย่างช้าช้า เหมือนมีแรงผลักจากด้านใน กลิ่นสาบบางอย่างโชยมาตามกระแสลม เขาเอื้อมมือออกไปผลักประตู ภายในห้องมืดสนิท มีเพียงเงาตะคุ่มของบางสิ่ง ที่ยืนหันหลังให้กับเขา ใครนะ หันมาเดี๋ยวนี้ หมวดวิทย์ ตะโกนออกไป แต่ร่างนั้น มันไม่ขยับ ทันใดนั้น ประตูห้องก็ปิดเองดังปัง หมวดวิทย์สะดุ้งหันหลังไป มันถูกล็อกจากด้านนอก เสียงฝีเท้าเริ่มดังวนรอบตัว ภายในห้องพลันเย็นเฉียบ ราวกับอากาศถูกสูบออกไปจนหมดเงาดำบางอย่าง เริ่มก่อตัวจากมุมห้อง มันค่อยๆ เคลื่อนเข้ามาใกล้ ใบหน้าของมัน บิดเบี้ยวผิดมนุษย์ เสียงกระซิบ เปลี่ยนเป็นเสียงคลางต่ำ
นายลืม นายผิดสัญญา
หมวดวิทย์ พยายามยกปืนขึ้น แต่มีแรงบางอย่าง ตรึงแขนเขาไว้ ทันใดนั่นเอง มือเย็นเฉียบ เอื้อมมาจากด้านหลัง กุมไหล่เขาแน่น ความกลัวแผ่ซ่านไปทั้งล่าง แล้วเขาก็ได้ยินเสียง เสียงที่เขาไม่เคยลืม
วิทย์ กลับมาหาฉันเถอะ
แล้วจู่ๆเงาดำนั่น ก็โถมเข้าใส่เขาอย่างรวดเร็ว หมวดวิทย์ร้องดังลั่น รุ่งเช้า ตำรวจพบหมวดวิทย์ นอนหมดสติอยู่ในบ้านร้าง สิ่งที่พวกเขาพบ อยู่ด้านข้างร่างของหมวดวิทย์ ทำให้ทุกคนต้องผงะ มันเป็นร่างของหมวดวิทย์อีกคนหนึ่ง ซีดเซียว และไร้วิญญาณ ราวกับเขาเสียชีวิตมานานหลายสิบปีแล้ว เสียงกระซิบสุดท้ายแผ่วมาในสายลม
เจ้ากลับมาแล้ว ตลอดกาล
ขอบคุณที่รับฟังนิทานหลอนไปด้วยกัน ถ้าคุณยังกล้าฟังต่อ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตาม เขียนคอมเมนต์บอกกันเยอะๆ เพื่อไม่พลาดเรื่องราวหลอนๆที่เราจะตามหลอกหลอนคุณทุกค่ำคืน <laughs>